สวัสดีครับฟู้เอ้ย ผิดเกมแล้ว ก็เดี๋ยววันนี้เรามี คลิปเด็ดๆ การสุ่มวงล้อครั้งแรกของผม ของ ID ไอที่ผมไปรู้จักใน One Punch Man Server 589 นะครับ ว่าจะสุ่มแล้วดวงดีขนาดไหน หรือปิดตั้งแต่ที่เท่าไหร่ เพราะผมทำการสุ่มก็คือเอาทั้งโบลอสและเอาทั้งซุยริว เพื่อนๆอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าผมปิดที่ roll ที่เท่าไหร่ 2 วงล้อนะครับ และลองทายกันดูว่าผมปิดไปทั้งหมดกี่ใบก็สามารถทายกันได้ หรือใครที่อยากดูผม live stream สดๆ ผมจะไลฟ์ทุกวันนะครับ เวลา 19 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ถ้าบางวันที่ผมไม่ไลฟ์ผมอาจจะมาแจ้งในคลิปแบบนี้ แต่ช่วงนี้ผมจะไลฟ์เกือบทุกวันเลยนะ ใครที่ชื่นชอบแบบแนวการ live stream ของผมก็สามารถมาติดตามกันได้ครับ จะมีทั้งเกม One Punch Man และเกมอื่นๆอีกมากมายครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูคลิปคร่าวๆของวันที่ผมสุ่มวงล้อครั้งแรกเลยแล้วกัน ต้องขอขอบคุณไอซ์เป็นอย่างมากเลย ไปรับชมคลิปกันได้เลย เดี๋ยวนะ ก่อนไปรับชมก็บางคำที่ผมตอบโต้อะผมคุยกับน้องๆใน stream นะ บางทีแบบบางคนอาจจะถามว่าพี่คุยกับใครในคลิป ผมอ่านแชทแล้วก็ตอบใน stream นะ แล้วก็ต้องขออภัยเรื่องหลอด donate ที่ผมขึ้นไว้ที่รูปด้วยนะ ต้องขออภัยครับ แล้วไปรับชมคลิปกันได้เลย let's go ไป 3ไปทีแรกครับ จะออกเลยหรือเปล่า ออกเร็วออกช้าเดี๋ยวก็ต้องปิดก่อนเฮ้ยอะไรนะ3 อัน มันเป็นไปได้ไหมเนี่ย เฮ้ย เริ่มแปลกๆแล้วนะ มัน3 เข็มเลยนั่นน่ะ3 เข็ม
ถูกพี่
ชี้อยู่แค่อันเดียว นี่ไงมันมาจากไอ้ผลในเป๊ปซี่มันมาตีผมบ่อยๆไง ในร้านน้ำพุเนี่ย จะเสียเท่าไหร่ดีครับดีครับ
นี่ไงพี่ตอนนี้พี่มีอำนาจพี่ก็ตีเป๊ปซี่คืน
เฮ้ยไป กดที่เผลอ กดที่เผลอยังไง ถือว่าแบบเอาของพวกนี้ไว้เนี่ยเพชรไอ้น้อยไงพี่เห็นว่าเพชรไอ้น้อยก็เอาเพชรไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราค่อยว่ากันลูกแก้วอะ ลูกแก้วกับหินพัฒนา
เอ้ยเอาพวกนั้นก่อนได้ไหมพี่ลูกแก้วกับหินพัฒนา
โอ้เดี๋ยวพอปิดลูกแก้วเดี๋ยวเราไม่ได้มาสุ่มเอาเพชรเอาของอย่างอื่นอีก ค่อยๆเป็นค่อยๆไป สักนิดสักหน่อยเอามาอัพของเห็นไหมเนี่ยคนดูบอกแล้วเอามาอัพของกันก่อนดูดิดูดิพอบอกว่าเอามาก็ให้มาใหญ่เลยนะ ไปแล้วครับ9 ใบแรก แอบหวั่นใจอยู่เหมือนกันนะ ไปเดี๋ยวเราไปดู12 ใบเฮ้ยโอ้โหเฉียวมีเฉียว มีเฉียวให้เห็นอันนี้สุ่มครั้งแรกของผมเลยนะอาจจะตื่นเต้นนิดๆหน่อยๆ morning ครับสวัสดีครับเทพ ดีครับออม
มันเฉียวไปปกติพี่มันเฉียวไปปกติมันไม่ออกหรอก
ปกติใช่ไหมปกติ ไป15 ใบละ เหมา2 ตู้นี่อ้าวอันนี้มาแล้วโอ้โหอุตส่าห์ดีใจนี่เลือกตัวละครเฉยๆนะ มันยังไม่เป็นสิ่งที่เราต้องการเอ้ยแต่ไอ้ก็ต้องการอยู่นี่เอา
ใช่พี่ต้องการตัวซูริวตัวละครซูริว
ใช่เอาไปเอาซุยริวเออนี่ออกเร็วอยู่ออกเร็วอยู่15 ใบเท่านั้นเองเพชรเริ่มมาเพชรเริ่มมา อุ้ย ให้ได้ลุ้นให้ได้ลุ้นสักนิดสักหน่อย ผมว่าต้องไปเร็วๆแล้วแหละลีลาแล้วมันไม่ได้หรือเปล่า โอ้ไปเร็วก็ไม่ได้เหมือนกันครับ <laughs> เพชรเริ่มมา เพชรไป3รอบแล้ว นี่ไงผมกะเอาเพชรไอ้บอกว่าขาดเพชรไว้รีพวกตาพวกอะไรอยู่นะ อุ้ย หมดแล้วเนี่ยจะหมดแล้ว33ใบเนี่ยจะหมดแล้วกดแป๊บเดียวเอง
33 ใบยังไม่มาสักอันเลยนะพี่ปกติเขามากันเป็นอันแล้วนะพี่
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
<chuckles>
เอาแล้วเอาแล้วไงอาจจะมา6ใบสุดท้ายก็ได้มาทีเดียวไง
จริง
ท็อปเซิร์ฟเอาทั้งซุยทั้งโบลอสเลยใช่ครับเนี่ยเอาทั้งซุยทั้งโบลอสเลยเนี่ย เอาแล้วไงอุ้ยโอ้โห เริ่มแปลกๆแล้วนะ
ถ้า33ใบไม่ได้นี่ขออีโมจิเกลือรัวๆนะ
<laughs> เฮ้ยโอ้โหไม่ได้จริงนะ เอาแล้วไงเราต้องช่วยส่งกำลังใจมาหน่อยนะแบบ ส่งอีโมจิเกลือล้างเกลือไปก่อน ไปครับเกลือมาครับเกลือ ต้องไหลแล้วเกลืออย่างนี้ต้องไหลมาแน่แม่จ๋า ช็อตไหนถ้าแบบ เฮ้ยโอ้โห มันมา36ใบแล้วผมว่าน่าจะออกที่ประมาณ
100
50ก็พอ50ไม่ถึง100นี่ไงนี่ไงทัก สงสัยไอ้ทักตั้งแต่ตอนแรกไงอันนี้เป็นความผิดของไอ้นะไม่ใช่ความผิดของผม ไอ้
เอาจบเลย
ไปทักเกลือตอนแรกอะ <laughs> เฮ้ย โอ้โหมันจะให้ผมเหมาเลยเหรอ ผมบอกแล้วไงครั้งแรกอาจจะรับน้องหรือเปล่า ไม่เราคิดไว้ว่าเราอาจจะเกลือ วงแรกแล้วเราไปกำไรวงสองหรือเปล่านี่ไงมาแล้วหนึ่ง มาแล้วหนึ่งไม่ค่อยรู้สึกดีเลยนะ
โอ้ ไม่ค่อยดีเลยอะพี่ปกติมันต้องมาสักสองสามแล้วนะ
มันเท่าไหร่แล้ววะ มันกี่ใบละ40ได้40กว่าใบแล้วนะ
ดูดดวงตอนอะตอมปะเนี่ยพี่เป็นไปได้เป็นไปได้
เป็นไม่ได้เป็นไม่ได้ <coughs> ผมก็เข้าหูเข้าตาซะเหลือเกิน สวัสดีคนดูทั้ง33คนโอ้โหวันนี้เยอะเป็นพิเศษนะ หรือว่าจะมาดูความโชคดีของผม พูดมาได้ไงเต็มปากเต็มคำว่าโชคดี เออเออ เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ จริงๆถ้ามันปิดไอ้หิน2หินแล้วก็1ลูกแก้วเราสามารถข้ามได้เลยใช่ไหม
อันนั้นวงสองพี่อันนั้นวงสอง
อ๋อไอ้นั่นวง2เหรอ
วงสองต้องปิดหินสามลูกแก้วหนึ่งพี่
แสดงว่าวงแรกยังไงเราก็ต้องกดการันตีใช่ไหม
ถูก
โอ้ยงั้นไม่ต้องลุ้นอะไรหรอกเราไปลุ้นวง2 ก็ได้
ไม่แต่ว่า ไม่พี่แต่ว่าวงแรกอะถ้ามันออกอันสำคัญครบแบบมันจะข้ามไปวงสองให้เลยไงพี่
<laughs> อ๋อเอาคันนั้นเราต้องลุ้นดิตอนนั้นนะ
ใช่ลุ้นหน่อยลุ้นหน่อย
<laughs> เฮ้ยไอ้ไม่น่าทักเกลือตั้งแต่แรกอะ จบแล้วเฮ้ยโอ้ มันจะเอาหมดเลยเหรอมันจะเอาหมดหน้าตักเลยเหรอรอบเนี้ย
Oh yeah.
ขอบคุณสำหรับติดตามนะครับผม ติดตามแล้วอย่าลืมติดใจด้วยนะครับผม นิดนึงนิดนึง ถ้าผมกดเพลินแล้วไงผมกดทีเผลอเพลินเพลินแล้ว เอ้ย
โอ้หวานเจี๊ยบ
พี่ไม่ได้นับแล้วนะตอนนี้ว่ากี่ใบแล้วน่า จะเกลือจริงนั่นแหละ <laughs> เฮ้ยโอ้โห
รอหมดวงแรกแล้วก็นับดูก็ได้พี่
โอ้โหเอาดี มันมาให้ตื่นเต้นน่ะแต่มันไม่ได้อ่ะ ให้เพชรมาดองหรือเปล่าใช่ใช่ครับให้เพชรมาดอง ดีครับลุงสวัสดีครับโตโต้มาสองแล้วเนี่ยไม่เกลือ ไม่เหลือครับไม่ใช่ไม่เกลือไม่เหลือนะ <laughs> มาขำคนดวงเกลือเฮ้ยผมกดที่เผลอแบบไม่มองจอแล้วก็ยังไม่คิดจะโผล่มาเหรอปิดตาเนี่ยรอบนี้ปิดตากดผมคิดว่าน่าจะออกแล้วรอบนี้ คือสัมผัสได้แล้ว หรือว่าเราต้องใส่เซตพลังคลื่นซะหน่อยเดี๋ยวผมกดรอบนี้แล้วอาจจะเปลี่ยนเป็นเซตพลังคลื่นหน่อยนะเผื่อแบบ ไม่ได้ลงของมา จะได้ออกไหมเซตพลังคลื่นเนี่ยได้ออกจริงนั่นแหละ
ประมาณ80ใบแล้วพี่
80แล้วเหรอ
ประมาณแล้วพี่ประมาณละ
มาเดี๋ยวต้องแต่งองค์ทรงเครื่องซะหน่อยต้องใช้คลื่นซะหน่อยละ เดี๋ยวนะ ไม่ได้แล้วเดี๋ยววงสองมันจะเดือดดาลเกินไป เอาละครับมาพร้อมกับธนูคู่ใจสวัสดีคนดูทั้ง51คนดูด้วยนะครับผม ก็ใครเพิ่งเข้ามาใหม่ตอนนี้ฝากกดติดตามให้ผมด้วยผมต้อง ใส่แว่นด้วยไงเพราะว่าเดี๋ยวแสงสีแดงมันจะออกแล้ว ใส่แว่นกันแสงหน่อย ออฟตัสเข้าได้นะครับออฟตัสอะไรเข้ามาได้หมดเลย ลุ้นครับอันสำคัญออก3ใบสุดท้าย IDI เหรอใช่ครับ IDI เสียเยอะอีกแล้วครับพี่ไม่ใช่ผมครับผมไม่ได้เสียอะไรเลยตอนนี้คนที่เสียก็คือไอซ์นะครับตอนนี้หน้าเสียไปครึ่งนึงแล้ว
หน้าหายไปซีกหนึ่งละ
หน้าหายไปซีกนึงแล้วนะ พลังคลื่นเต่าหรือเปล่าเฮ้ยอะไรนะใส่แว่นแล้วมองไม่เห็นเกลือครับ มาแล้วครับสวัสดีครับผมงั้นเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะว่ารอบนี้จะมีคลื่นหรือเปล่า เงียบนะเงียบเงียบ มันยังเงียบอยู่งั้นผมไปก่อนเลยแล้วกัน หรือคลื่นผมอาจจะผิดก็ได้ใครจะไปรู้ นี่ไงเงียบจริงด้วยมารอบนี้ขอเช็คอีกหนึ่งรอบ คลื่นไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะ มันไม่ค่อยแบบขึ้นจมูกเท่าไหร่งั้นไปเลยรอบนี้มาแล้วคลื่นมาแล้วคลื่นไม่มาก็ส่งเกลือรัวๆมาครับ นั่นไงก็คืออ๋อแสดงว่าคลื่นยังไม่แรงไง ลูกแก้วออกเถอะ ออกเถอะ <laughs> คลื่นผมยังไม่แรงพอใช่ไหมที่แบบ จะดันลูกแก้วให้มันออกมา
เดี๋ยวผมมานะพี่แป๊บนึงนะ
ได้เลยครับสงสัยน่าจะสเลดขึ้นคอแล้วครับคลื่นแรงเกิน ไปรอบนี้ผมว่าออกแล้วแหละ ออกแล้วแหละออกเพชรจริงด้วยออกเพชรคือเพชรตอนนี้ สงบเสงี่ยมอารมณ์บ้างนะไม่ต้องออกมาเยอะ คนสุ่มก็ท้อคนให้สุ่มก็ท้อไปอีก ไอ้บอกว่ารับไม่ได้แล้วครับพี่ผมขอไป สูดลมบรรยากาศข้างนอกหน่อยเพราะตอนนี้อึดอัดใจซะเหลือเกิน โอเค ผมว่าแว่นนี้คงไม่ได้น่าได้ใช้หรอก สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับเหมาหินแล้วครับตอนนี้ใช่ครับเหมาหินไปแล้วคือ99ใบคือไม่ออกจริงดิ เรียบร้อยครับวงแรก เรียบร้อยครับตอนนี้เราปิดที่เท่าไหร่ใครได้นับบ้างคือตอนแรกผมสุ่มไป33ใบใช่ไหม33แล้วก็เดี๋ยวเอา99ก่อน99ลบ38เหลือ6 61 61บวก33ครับวงแรกไปที่94ใบ ชายคนแรกที่ปิดก่อนการันตีเราอาจจะได้มาลุ้นวง2ก็ได้พี่ว่าเดี๋ยวลองใช้สูตรพี่ดูไหม2 3 2 2 2 2 1นี่
ได้พี่ได้
จำไว้ด้วยนะพี่สุ่มถึงสูตรไหนละไปก่อน2 3 2 2 2 2 1มันครบ10แล้ว2 3 2 2 2 2 1เฮ้ยนี่ไงแล้วก็ไป3เดี๋ยวครบสูตรปุ๊บถ้าไม่ได้ก็
พี่ซื้อ32ใบก็ได้
ซื้ออีก 32 ใช่ไหม
ซื้อไม่ได้ว่ะ ซื้อไม่ได้ กดให้หมดเลยพี่
กดให้หมดคือ
กดตัวให้หมดก่อนแล้วค่อยซื้อเพิ่ม
โอเค3 2ไม่ใช่ดิเมื่อกี้2 3 2 2 1เดี๋ยวผิดสูตรเดี๋ยวผิดสูตร แล้วก็กลับไป2นะอันนี้สูตรมาเลยนะเดี๋ยวตอนนี้อาจจะเพ่งกับสูตรหน่อยเฮ้ย ลูกแก้วออกอย่างนี้มันก็ ไม่ดีเท่าไหร่นะเราต้องการหิน <laughs> ลูกแก้วออกก็ดี <laughs> ลูกแก้วออกก็ดีอยู่แต่ต้องการหินเยอะกว่านะตอนนี้หินขอมาทัก3อ่ะตอนนี้ ไอ้ต้องเอาลูกแก้วหมดไหมไม่ต้องใช่ไหม รู้แล้วครับสายฟรีของจริง589สวัสดีครับผม ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่กดไลค์คนละ1ไลค์นะตอนนี้ต้องรวบรวมพลังบอลกิงกิเพื่อกดในโลต่อไปนะครับตอนนี้ลูกแก้วออกมาแล้วหนึ่งใน วงล้อที่2แต่เราต้องการหินอีก3นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชั้น17ครับพี่MaDee เมื่อกี้ พี่ริมลงไลฟ์แล้วเหรอครับยังครับเพิ่งขึ้นเอง ลงอ๋อพี่ลินเหรอโอ้ยผมอ่านผิดนึกว่าพี่ริม ชื่อคล้ายๆกันด้วย ไหนผมไปตีแป๊บซี่ก่อนเลยแล้วกันเพราะว่า มันอาจจะมากบดวงผมนะ ชั้น17เหรอไหนแป๊บซี่อยู่ไหนอะ ตึ๊ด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 ไม่เห็นเองเลย ชั้น 17
กลับมาแล้วพี่
ไอ้ได้ลูกแก้วมาแล้วเมื่อกี้
เอาขายทีนี้3นี่พี่
ใช่ใช่ เราไม่เอาแบบเผื่อกล่องเลือกลูกแก้วไปอีกสักอันเหรอ
เก็บไว้ก่อนเลยพี่เก็บไว้ก่อนเลยตั๋วไม่พอพี่ขาด20ใบเนาะเก็บไว้ก่อนเลยเก็บไว้ก่อนเลย
เมื่อกี้ 2 3 2 2แล้วก็2อีกรอบแล้วก็เดี๋ยวจะเป็น1นะเห็นไหมสูตรพี่มาแล้วพี่บอกอยู่สูตรนี้เอาไปใช้ได้นะใครที่สุ่มวงล้อ แปลกๆแล้วเริ่มแปลกๆแล้วก็เดี๋ยวเราปรับไป1
เขาบอกชั้น18ครับดูผิด
อ๋อโอเค2 3 2 2 1แล้วทีนี้ก็เป็น2 2 3 3 1ตอนนี้เรามาอยู่ที่2 2 3 3 1แล้วนะ ถ้าใครที่แบบจำสูตรไม่ได้ไปกดย้อนดูในไลฟ์ได้นะเผื่อใครจะเอาไปกดตามอ่ะ แต่อย่าทำตามจะดีกว่านะครับทำไว้เป็นแบบอย่างแต่อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะ
พูดได้ไหมเป็นควย
พูดไป เอาแล้วครับไป2อีก1รอบแล้วก็จะเป็น3 3แล้วก็1นะ ไม่เอาแล้วลูกแก้วอ่ะตอนนี้จะเอาหินแล้ว เฮ้ยเราต้องกด3ดิโอ้โหผิดสูตรแล้วผิดสูตรแล้วอย่างงี้ โอ้ยโอ้ยโอ้โหเห็นไหมผิดสูตรทีเดียว ไอ้ไม่เตือนพี่เลยว่าพี่ลืมกดเพิ่มสอนนะ
ผมก็ลืมเหมือนกันพี่
จริงๆเมื่อกี้ได้แล้วนะจริงๆเมื่อกี้ได้แล้ว นี่ <laughs> อุตส่าห์แบบ เอ้ยจะยกมือดีใจแล้วผมว่า19ใบยังไงก็ปิดครับไม่น่าจะต้องซื้อเพิ่มแล้วนะ คิดว่าไงครับตอนนี้ เชื่อมจิตเลยครับเชื่อมจิตก็ไม่อยู่อ๋อเชื่อมจิตมัน สิทธิ์น้องไงขนาดผมยิงขึ้นไปเมื่อกี้คลื่นยังไม่เสถียรเลยนะสงสัยยังไม่ต่อสัญญาณไง ผมดองเพชรวันละพันครับดองได้เลยครับเพชรเดี๋ยวได้ใช้แน่นอนครับเพราะว่าตอนนี้ทั้งตั๋วดำทั้งตั๋วหินพัฒนาเอ้ยทั้งตั๋ววงล้อก็มีให้เราซื้อนะ สูตรไม่เกี่ยวครับ ล็อกเหมือนเดิมครับเฮ้ยอาจจะมีสูตรไง GM อาจจะนั่งดูผมอยู่ก็ได้ออกได้แล้วครับ ผมว่าต้องโทรคุยกันแล้วล่ะเดี๋ยว ผมโทรศัพท์ stream อยู่ด้วย ไม่งั้นได้โทรติดต่อสายตรงกันแล้ว เหมาครับอย่าเหมาเลยครับไม่ใช่โปรเติมเงินครับ <laughs> ไม่ใช่โปรเติมเงินและอินเทอร์เน็ตนะเรากด3ไป2รอบแล้วแล้วก็เดี๋ยวรอบสุดท้ายจะเป็นการกด1นะ พี่ว่าสูตรพี่อาจจะแบบไม่เสถียรละเฮ้ยเอามือลั่น ก็มือพี่ลั่นไปเองโอ้โหเพชรหมดตู้แน่ไอ้
ผมก็ว่างั้นแหละพี่ดูทรงละ
เดี๋ยวนะผมจะกด1 2ครั้งเพื่อเอ้ย1อีก1ครั้งนะเพื่อที่จะให้กด3ได้อีก3รอบนะเพื่อเป็นสูตร3รอบสุดท้ายแล้วก็เราก็เก็บหิน3เม็ดตึงๆ เป็นไง เติมเท่าไหร่ครับพี่ ไอ้บอกยอดเติมไหม เพราะสายฟรีไอ้บอก
สายฟรีครับไม่ได้เติมสายฟรี
ไม่ได้เติมครับไอ้นี่สะสมเองครับ
ใช่ครับสะสมหมดเลยสายฟรี
ใช้เวลาสะสมประมาณเกือบ4เดือนนะครับ
3 วัน
เฮ้ย
3 วัน
3วันนี้เหรอเอาตามหลักความเป็นจริงหน่อยดิมันมาน้อยอยู่นะ
<chuckles> อ๋อโอเค โอเคสะสมมาปีหนึ่งแล้วพี่ปีหนึ่งแล้ว
อ๋อปีหนึ่งครับปีหนึ่งกำลังดีครับปีหนึ่งพอน่าเชื่อถืออยู่นะ เฮ้ยอ๋อพี่ลืมไปแล้ว พี่ต้องกด3ดิไม่ใช่กด2นี่ไง แล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะแบ่งกด2นะ เฮ้ย กำลังอ้ำอึ้งอยู่นะว่าตกลงมันผิดที่สูตรหรือมันผิดที่ผมครับ <laughs> น่าจะผิดที่สูตรนะหมดตูดเพราะสูตรเฮียหรือเปล่า เราไม่ได้เล่นเว็บพนันนะครับผมไม่ได้โปรโมทให้ <laughs> อย่าตัดไปลงนะครับ เอ้ยไม่คือตอนนี้มันจะไปเดี๋ยวลูกแก้วตอนนี้ไอ้ซื้อกี่ใบนะ เฮ้ยกดผิดซื้อกี่ใบนะตอนนี้
อะไรนะพี่ สัก30ก็ได้พี่สัก30ไปก็ได้
30ใช่ไหม รูดไปก่อนเลยครับ ไอ้แบงค์ที่เห็นนี่คือ ไอ้เป็นแบบ ผู้เล่นยอดเยี่ยมของเซิร์ฟเวอร์589นะ GM เขา add แบงค์เข้ามาให้ <laughs> <laughs> ไปเรื่อยนะครับ ลงแล้วครับ18ครับพี่ดูผิดได้ครับเดี๋ยวไปตีเป๊ปซี่ก่อนพี่ว่าเดี๋ยวไปดู18ก่อน
โอ้โหก็คือตีเป๊ปซี่กันค่อยมากดต่อแล้วพี่
ใช่ครับตีเป๊ปซี่ก่อนแล้วค่อยมากดต่อนี่ไงเป๊ปซี่อยู่นี่ เดี๋ยวเราจะเอาเป๊ปซี่ไปบูชายันก่อนนะ เหมาหมดกี่บาทครับถ้าเป็นสายเติมก็ประมาณวงแรก 3,500 นะครับแต่วงที่2ประมาณ 5,500 หรือเปล่า 5,500 หรือ 7,500
5-6 พันเลยพี่เพราะว่าแบงค์คูณสองไม่มี
5-6,000 ครับประมาณนั้นครับอันนี้คือไอซ์เข้าไปศึกษามานะ จริงๆก็เป็นสายฟรีเหมือนกันกับผมนี่แหละ นี่ไงต้องให้คิงแบบอวยพรไงเสียงแห่งความหวังเห็นไหมละค่อยๆได้ยินนะเกลือเกลือเกลือเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะ
พูดผิดคิงเขาอวยพรผิดนะเมื่อกี้เขาบอกว่าดวงดีดวงดีไอหูแว่วไงเมื่อกี้หูแว่ว
ฮะ หูผมไม่ดีใช่ไหมพี่
ใช่ใช่เมื่อกี้หูแว่วไปนิดนึง ผิดที่พี่ครับไม่ได้ผิดหมด27ใบเลยไหมหรือว่าแบบ20ใบก็พอ
เอา เอาให้หมดไปเลยพี่เอาให้หมดไปเลย
อ๋อให้หมดเลยไหมแบบคือเสียงไอ้ตอนนี้คือแบบ ยังไงก็ได้อะพี่ตอนนี้ผมขอแค่3หินก็พอ
เอาไงก็ได้พี่เดี๋ยวค่อยไปเติมเพิ่มก็ได้ช่างมัน
<laughs> เฮ้ยเราหลุดแล้วนั่นน่ะเราหลุดแล้ว เรา
ไม่ไหวละไม่ไหวละ
ไม่ไหวแล้วเราสายฟรีไม่ได้เนี่ยสายฟรีแล้วแบบมันไม่ปิดไงต้
ใส่ฟรีแล้วมันก็
องอุดหนุนเกมหน่อยใช่ไหมถึงแบบ
เติม 15 บาทพี่เติม15
จะดวงดี
บาทเอ้ยเติม 35 บาทเติม35
อ๋อแต่
บาท 35 บาท
โอเค โอเค เราต้องสนับสนุนตัวเกมก่อนนะทีมงานจะได้แบบ
ใช่
กิ้ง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 นี่ไงเห็นไหมพอเราบอกเริ่มสนับสนุนแล้วเขาก็ให้เราแล้วไง งั้นก็
มันเป็นโปรโมชั่นร้านค้าพี่35 บาทได้900ได้900คูปองส้มอะ
งั้นก็เดี๋ยวต้องแบบ
โอ้พี่
ฮัลโหลครับ ทีมงานตอนนี้ขาดอีกเพียงแค่2ลูกนะตอนนี้คนดู105คนเลยก็ถ้า2ลูกนี่ออกก็คืออาจจะมีคนมาเติมเพิ่มนะเดี๋ยวผมโปรโมท เกม One Punch Man ให้ต่อโอเควางสายติดต่อสายตรงแล้วครับ มาดูคนเสียตังค์ครับโอ้โห ดีนะครับ คนเสียตังค์ตอนนี้หน้าซีดแล้วครับ <laughs> ถ้าแบบ
อ๋อผม
ขึ้นจอได้เนี่ยผมอยากให้ยืนคู่กันกับผมเลยนะ
รู้แล้วพี่ นี่ไงพี่105คนดูแต่ว่าคนกดไอ้คนกดไลค์5คนไงพี่มันเลยแบบดวงไม่เข้าพี่
อ๋อก็คือแบบช่วยส่งงั้นเดี๋ยวผมยกมือขอไลค์ก่อนนะครับ ตอนนี้อีก20ใบครับคนละ1ไลค์เร็วส่งพลังเคยดูดราก้อนบอลไหมหรือว่าเก่าเกิน เคยดูไหมครับดราก้อนบอลที่ช่วงที่โงกุลกำลังจะต่อสู้อ่ะ กำลังชาร์จบอลกิงกิ ขอพลังจากเรา FC หรือคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ส่งพลังให้ผมหน่อยตอนนี้ขึ้นมา22แล้ว22ไลค์23ไลค์25ไลค์ไปเดี๋ยวกดอีกหนึ่ง อะไรอะ35 บาทร้านไหนครับจะรีบไปจองเลยครับ พี่ไลฟ์วันพี่ไลฟ์ไวไปพี่ผมมาดูไม่ทันเลย เพิ่งขึ้นมาเองผมเพิ่งขึ้นไลฟ์มาประมาณ20 นาทีนะ เดี๋ยวนะผมว่าผม ต้อง เอาผมขึ้นแล้วผมรำคาญผมแป๊บนึง
จบแล้ว
ต้องเอาผมขึ้นแล้ว Sorry ทีนะครับ น้ำทะเลมาทั้งสายแล้วนะ ตอนนี้ยกมาทั้งอ่าวไทยแล้ว ไปงั้นผมไปเลย40ไลค์มาแล้ว นี่ไงถ้าคนดูส่งพลังเขาก็จะมาไง โอ้โหผมบอกแล้ว
แฮชแท็กMaDeeมือเกลือปะเนี่ย
เฮ้ยยังไอเนี่ย
อ๋อโอเคพี่
ไอเกลืออีกแล้วนะไอ
<laughs>
<laughs> อีกแล้วนะเนี่ยอุตส่าห์เอาลูกแก้วให้นะเนี่ย
เออ
เอ้ย
อยากได้หินนะสิพี่
เอ้ยไม่ใช่พูดผิด
<chuckles>
หินมา
อ๋อโอเคโอเคพี่
เมื่อกี้หินมา ไปครับ ขึ้นถึง45ไลค์มาอีกหนึ่งหินครับผม มาตอนนี้ก็คือแบบก้อนสุดท้ายแล้วครับ
ก้อนท้ายพี่ ก้อนท้ายก้อนท้าย
ก้อนสุดท้าย เราจะมาดูกันว่าทั้งหมด2วงล้อ ผมจะปิดที่เท่าไหร่มาดูกันครับผม ช่วยลุ้นและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ตีผมได้การันตีแน่แปลกๆนะ
ถ้าการันตีเดี๋ยวไปตีบ่อย
แปลกๆ <laughs> เก่าเกินครับ ผมไม่รู้เลย งั้นก็น่าจะภาคใหม่มาแล้วแหละ ผมก็ไม่ได้ดูแล้วนะภาคใหม่ เคยดูแต่ภาคพิโกโลเป็นปีศาจร่างยักษ์ พิโกโลเป็นปีศาจร่างยักษ์ ไม่เคยเห็นเลยนะภาคนี้ <laughs> พี่ไอซ์ต้องขอบคุณคนดูแล้วนะ <laughs> ใช่ใช่
ๆคนดูทั้ง120คนที่นี่
ใช่พี่ไอซ์ต้องขอบคุณแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวเนี่ย45มาแล้ว เดี๋ยวเราไปต่อเลย
ไป
โถตีผมแล้วหินมารัวๆเลย ใช่ครับ เป็นเพราะเป๊ปซี่ผมบอกแล้ว
งั้นก็ต้องตีต่อใช่ไหม
เป๊ปซี่ทักอีก เป๊ปซี่ทักก็คือไปแล้วนี่ หินไม่มาแล้ว ไป15ใบสุดท้ายครับ หวังว่าจะไม่ต้องกดเพิ่มนะ โอ้ย โอ้ย โอ้โห ใจเริ่มเสียแล้วนะ คือพอรู้ว่าอาจจะต้องกดเพิ่มนี่ก็ใจเสียแล้วนะ โถตีผม ตอนนี้40ไลค์แล้วครับ ใช่ครับ เหมาไหมครับ ไม่เหมาครับ หัวโบลอสเหมือนหัว อะหัวโบลอสเหมือนหัวเม่น ใช่ครับผม ไปเอาเม่นทาสีมาแล้วก็ติดไว้ที่หน้าปกนะ อันนี้ปกคลิปเร่งด่วนเลยนะ เพิ่งทำเมื่อ2วิที่แล้ว
<chuckles>
<laughs> พี่กด1ครั้งแล้วลูกแก้วมา ตอนนี้ผมไม่เอาแล้วครับ ลูกแก้วได้แล้ว ตอนนี้ขาดหินพัฒนาครับ มีใครมีสูตรเสนอมาไหมไอมีสูตรไหมกดยังไง เดี๋ยวเราต้องฟังจากเจ้าของไอดีก่อน
อ่ะพี่ต้องวิดพื้นก่อนกดพี่
โอ้โหวิดพื้นเลยเหรอ กี่ครั้งมา กี่ครั้ง กี่ครั้งมา
สามครั้งพี่สามครั้ง
3 ครั้ง 3ครั้งกดกี่ที กด
กดสามทีพี่รอบเดียวเลยออกเลยเนี่ยใช่ออกเลย
อ๋อ 3ครั้ง 3ทีใช่ไหมได้ ได้รอเลย รอเลย กล้องมันมองเห็นแล้ว
หาทำอีกแล้ว
อาจจะรกๆหน่อยนะ เพราะว่าตรงนี้พื้นที่รองเท้ากับขี้แมวครับ แล้วครบแล้ว ครบแล้ว มาครับ
หาทำอีกแล้ว
มาครับ หางานหาการทำอีกแล้ว พื้นห้องอาจจะรกหน่อยนะ เพราะว่าตรงนั้นเป็นโซนรองเท้ากับขี้แมวนะ <laughs> ไปครับ ครบ3ทีกด3ครั้งไป ผมว่าน่าจะปิดแล้วแหละ ผมลงทุนขนาดนี้แล้ว เฮ้ย
นี่บ้าหรือเปล่าฮะ
แปลกๆแล้ว ใจว้าเหวแล้วนะ 9ใบสุดท้ายครับ ผมว่ามันจะลีลาเกินไปแล้วนะ ผมกด3ไป <gasps> ลุ้นยิ่งกว่านั่งเล่นเกมผีอีกนะ ผมบอกไว้ โอ้โห มันรับน้องพี่จริงแหละ ตามที่พี่พูดไว้เมื่อกี้น่ะ <laughs>
ตัวรับซะเยอะเชียว
โอ้โห
ไม่นะ
6ใบสุดท้ายอ่ะ มันปกติไอ้บัตรนี้มันซื้อกี่บาท ไอ้กี่แบงก์อ่ะ
26แบงค์พี่
อุ้ย
Where I go, they all know my name. So can you hang? Baby, I won't fall.
นี่ไงปิดแล้ว
สวย
<laughs> เหลือไว้ทำอะไร เหลือไว้ทำอะไร <laughs> เฮ้ย ไปครับผมบอกแล้ววิดพื้นไม่เสียเปล่านะ ตอนนี้วิดพื้นไม่เสียเปล่า อันนี้ก็ถือว่ากี่ใบอะทั้งหมด 29ไหม ตอนแรกเรากดมา 33 ใช่ไหม แล้วก็กดมาอีก 99 เหลือเศษอีก3 เอ้ย
พี่กดอีก30อีก30ด้วยไม่ใช่เหรอ
เออ เรากด 30 ด้วยนี่หว่า
ประมาณ150นะพี่
เดี๋ยวนะ เออ ลืมนับ 30 เลย ลืมไปเลยว่าเคยมีเธอ 159 ใบ อย่างนี้คือเรทปกติไหม
ก็ rate เกลือปกติพี่
<laughs> โอ้โห เนี่ย ไอมี3เกลือแล้ว เดี๋ยวไม่แน่อาจจะได้ไปดูเกลือเกวินต่อนะ
โอ้โหหวานเจี๊ยบเลยเกลือเคียว
ก็คลิปทั้งหมดก็หวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขกันนะครับ <laughs> เห็นแล้วไหมว่าผมปิดไปที่เท่าไหร่ ใครคิดว่าเกลือหรือไม่เกลือก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้ ส่วนนั่นแหละครับ ใครที่ชื่นชอบแนวการทำคลิปของผมก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ถ้าผู้ติดตามถึง10,000ในปีนี้เราเจอกันแน่ทรงผมไซตามะ <laughs> ก็ แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย